รถเข้าใหม่วันนี้สายลุยนะคะ Dmax โฟร์ Wheel คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะลูกค้า สีเทาเดิมโรงงานนะคะ ของแต่งครบชุดค่ะ นี่นะคะ ล้อใหม่บันไดข้างกันชนท้ายนะคะ ใส่มาให้ใหม่เลยค่ะ สายลุยสายเข้าสวนนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบสาม เอขายเพียงนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยคัดรถสวยเดิมค่ะลูกค้า เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ สองหมื่น นะคะ ลูกค้า สองร้อยยี่สิบเก้า กิโลเท่านั้นนะคะ รถสวยมากค่ะ รถวิ่งน้อยมาลูกค้า นี่เลยนะคะ สีเดิมโรงงานค่ะ โคมไฟหน้าใสแจ๋วเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ จะเอาเข้าสวนนะคะ รีบทักทายสอบถามได้เลยนะคะ ของเราขายทั่วประเทศนะคะเน้นขายออนไลน์รถไปเร็วมากนะคะ ล้อเป็นล้อใหม่นะคะ ลูกค้า บันไดข้างนะคะ ก็ของใหม่ เฉพาะชุดแต่งก็ปาไปห้าหมื่นแล้วนะคะ นี่แต่งให้ฟรีๆเลยนะคะ ในส่วนของราฟิล์มก็ได้ฟิล์มเดิมนะคะ ลูกค้า ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ คันนี้คิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้ครบนะคะ เป็นเครื่อง สามพัน ค่ะ เบ้ามือจับแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กันรอย นี่ไล่มารอบคันสวยมากลูกค้า ขอบกระบะดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะคะ ขอบกระบะไม่มีนะคะพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ลูกค้ารถใช้งานน้อยนะคะ เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะคะ ไล่รอบคันให้ดูขอบกระบะกันก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะคะ ฝาปิดด้านหลังหรือขอบด้านขวานะคะนี่ อาร์คเดิมโรงงานค่ะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ รถตอนเดียวเข้าสวนนะคะ Dmax โฟร์ Wheel นะคะ หรือ Dmax สี่คูณสี่ บางคนก็เรียกหัวเดี่ยวขับสองนะคะ ลูกค้า ปี สองพันยี่สิบสาม ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยตรงปกไม่จกตาค่ะ แม็กไลเนอร์อะไรก็มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้า ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ เจ็ดแสนสี่ นะคะ ถ้าของแต่งครบชุดแบบนี้ อันนี้ของเรา ห้าแสนห้าหมื่น ลูกค้ารถไมล์ สองหมื่น กว่าโล เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ ใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ อยากจะดูรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเอพามาชม กุญแจมีมาให้นะคะ ลูกค้าสองดอกด้วยกันนะคะ ใครดูรถไม่เป็นนะพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหม เดี๋ยวตามน้องเอมาได้เลยค่ะ วิธีดูรถเบื้องต้นนะคะ หรือใครมีทีมงานเป็นช่างนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจรถคันนี้ ก็พาเข้ามาดูได้นะคะ ถ้าใครไม่มั่นใจ ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ ว่ารถสวยเดิมหรือเปล่า พาทีมงานพาช่างมาได้นะคะ นี่เปิดมาด้านในให้ดูขอบประตูกันก่อน หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะ ประตูเดิมค่ะลูกค้า แล้วก็ขอบนะคะ ประตู เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านในกับด้านล่างนะคะ สองแผ่นหมุดตรงแบบนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปด้านซ้ายกันต่อนะคะ ดูตามเบื้องต้นได้เลยนะคะ วิธีดูรถ ฝั่งด้านซ้ายค่ะลูกค้า นี่นะคะ อาร์คเดิมค่ะ เม็ดเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ เราคัดรถสวยเดิมมาให้นะคะ ลูกค้าอย่าว่าแต่รถพลิกคว่ำน้ำท่วมเลยนะคะ เก็บสีมาตั้งแถบก็ไม่เอามาขายนะคะ แผงประตูด้านซ้ายค่ะ เดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ รุ่นนี้สามคนนั่งได้สบายเลยค่ะลูกค้า เกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ control ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะสามก้านถุงลมนิรภัยมีหนึ่งจุดตรงที่พวงมาลัย แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ สามารถเปิดได้ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ อันนี้เวลาเราจะถอยหลังเราก็สามารถกดขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่กดขึ้น ใส่เกียร์ถอยหลังไม่ได้นะคะ หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านค่ะลูกค้า นี่เลย เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อนะคะ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปห้องเครื่องนะคะ ลูกค้ามาดูเลขไมล์กันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ไมล์สองหมื่นสองร้อยสามสิบหกกิโลนะคะ ไมล์แท้ค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถวิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะลูกค้าเรามาดูว่ารถคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนเดิมหรือเปล่าเขาดูกันยังไงนะคะ นี่ หัวน็อตแผงด้านหน้าค่ะ แผงด้านหน้าใหม่กิ๊บทุกคน แผงเดิมแน่นอนค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ คานด้านหน้าค่ะลูกค้า คานเดิมโรงงานนะคะ แผ่นเพจ หมายเลขเครื่องหมายเลขคัทรีนะคะ ลูกค้า ตรงแน่นอนค่ะ ไม่มีการสวมไม่มีการตอกไม่มีรอยงัดแงะนะคะ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาลูกค้าดูได้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะ ให้ดูกันได้ทุกมุมกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูออนไลน์นะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาดูได้หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาก็ขอรูปเพิ่มเติมนะคะน้องเอถ่ายรูปไปแล้วทั้ง ทุกรูปเลยนะคะ ถ่ายไว้แล้วทุกมุมค่ะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ แผ่นกันความร้อนก็สภาพสวยฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องค่ะลูกค้า ให้ดูความใหม่ของห้องเครื่องนะคะ นี่ Isuzu ดี ดี ไอ Power นะคะคันนี้ ของเหลวถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ หนึ่งหมื่น กิโลวิ่งยาวๆได้เลย แบตเตอรี่ก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ ใครออกรถกับเราไปไม่ต้องกลัวว่า รถจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าเรามีประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ มีปัญหาเครื่องยนต์เกียร์เราซ่อมให้หมดไม่ต้องเอามานะคะ เข้าศูนย์จังหวัดที่ลูกค้าอยู่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เงื่อนไขง่ายๆนะคะ ลูกค้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานนะคะ ใครเป็นพนักงานเงินเดือน อายุงาน สี่ เดือนก็ออกได้นะคะ ถ้ามีประวัติผ่อนอะไรก็ได้เกิน หนึ่ง ปีผ่อนตรงนะคะ อายุงานน้อยก็ออกได้นะคะ ส่วนคนที่มีประวัติหรือไม่มีก็ทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่ออกได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนพนักงานเงินเดือนนะคะ ตัดปาล์มจ้าง อาชีพรับเหมานะคะ ก่อสร้าง หรืออาชีพค้าขาย อาชีพอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีที่มารายได้จริง ให้ลูกค้าทำจริงนะคะ ปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะ เอกสารที่ใช้ถ้าเป็นชาวสวนนะคะ ลูกค้ายื่นเอกสารสวนนะคะ จะเป็นโฉนดสมุดเกษตรกรเล่มเขียว หรือสปกนสสามลูกค้าใช้แค่สำเนานะคะ ในการยื่น เราจะดูว่ามีสวนอะไรกี่ไร่นะคะ ในการประเมินรายได้ แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ใช้แค่สามอย่างถ้าเป็นชาวสวน แต่ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ลูกค้าเงินเดือนโอนเข้าบัญชีนะคะ ก็จะใช้หนังสือรับรองเงินเดือน แล้วก็คัด statement ที่เงินเดือนเข้าย้อนหลังนะคะหกเดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนก็จะใช้แค่สี่อย่างนะคะลูกค้า แล้วก็จะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ ใครมีทะเบียนการค้า สัญญาเช่านะคะ สามารถแนบได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาบิลที่เราซื้อของมาขายได้นะคะ แนบบิลก็ได้ค่ะ สามารถปรึกษาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้โทรตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก ได้นะคะ แต่ถ้าเหมือนเจ้าของกิจการเจ้าของร้านนะคะ บอกว่าไม่มีทะเบียนการค้านะคะ อาจจะใช้สัญญาเช่า ถ้าไม่มีก็ภาษีป้ายอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันยืนยันว่ากิจการนี้เป็นของเราหรือใครไม่มีเลยนะคะ ไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไงก็โทรตรงหาน้องเอได้เลยนะคะ ปรึกษากันก่อน ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้า อาชีพรับเหมานะคะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ลูกค้า สัญญารับเหมานะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าไม่มีสัญญานะคะ อาจจะมีรถที่ใช้ในกิจการหรือบิลที่ซื้อของมาขายก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นอาชีพรับเหมาแทงปาล์มนะคะ ลูกค้า รับเหมาแทงปาล์มต้องมีประวัติผ่อนอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีดาวเยอะหน่อยนะคะจัดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะมี ประวัตินะคะ การผ่อนอะไรก็ได้เกินหนึ่งปีผ่อนตรงนะคะ อาชีพรับเหมาก็ออกง่ายสบายมากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ลูกค้าสนใจรถคันนี้นะคะ ปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะว่าปรึกษาแล้วไม่ซื้อนะคะ เกรงใจเซลเอไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ลูกค้าคุยกันก่อนออกได้ไหมเงินดาวกี่บาท ถ้าเอกสารได้เงื่อนไขได้เงินดาวยอดผ่อนตกลง เราค่อยว่ากันค่ะลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะเซลเอคุยง่ายใจดีนะคะ โทรมาได้ตลอดเลยนะคะเบอร์ศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดเก้าสองห้าหกย้ำสเปครถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคันนี้ Dmax โฟร์ นะคะ เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ขายเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลเอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ